ครับสำหรับผู้ใดที่ง่วงนอนแล้วเนาะอ่ะแชร์ออกไปครับแชร์ออกไปให้ถึงคนที่ คนที่ท่านได้นอนนะครับนะแชร์ออกไปให้ถึงคนที่ยังไม่ได้นอน นะครับเออผู้ใดท่านได้นอนพี่น้องแชร์ออกไปให้ฮอดข้าเจ้า <laughs> รัฐบาลนะครับงวดก่อน เก้าห้านะครับเก้าห้าห้าเก้าพี่น้องนะครับแตกเต็มๆเนาะอันนั้นคือตัวระวัง นะครับ แต่วันนี้นะครับวันนี้ มาแล้วค่ะอาจารย์ ครับสวัสดีครับคุณอมรนะครับคุณแหม่มสวัสดีครับ อ่ะรัฐบาลไทยครับอ่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรัฐบาลไทยเนาะ อ่ะน้อยวันนี้ก็ไม่น้อยวันนี้ก็ไม่น้อยหน้านะครับอ่าสี่เก้ามัดเดียวแตกพี่น้องนะครับใครรูดนะ ใครรูดตัวฟันตัวกันอย่างที่ผมบอกนะครับน้อยมือนี้ฟาดแตกเรียบทั้งสามน้อยนะครับเนาะอ่าเรื่องน้อยเอาไว้ก่อน นะครับเมื่อนี้มาเว้าเรื่องรัฐบาลดีกว่าเนาะ รัฐบาลวันนี้นะครับมาในรูปแบบสามตัวใครพร้อมแล้วแชร์ออกไป นะครับใครพร้อมแล้วแชร์ออกไปครับแชร์ออกไปช่วยกัน แบตใกล้จะหมดแล้ว <laughs> หาสายชาร์จหาสายชาร์จด่วนเลยนะครับอ่าคุณน้อยจันหอมสวัสดีครับ ยังไม่เลิกงานเลยค่ะง่วงอีหลีจ้าเกี่ยวเขาเลยเมื่อยจ้าแมน ช่วงนี้นะครับเกี่ยวข้าว เกี่ยวเขาแน่ตากเขาแน่สีเขาก็มีพี่น้องนะครับ ที่ผมจะให้ในวันนี้เป็นชุดเดียวกันกับเลขในซอง เป็นชุดเดียวกันกับเลขในซองนะครับ นะใคร นะใครพร้อมรับแล้วนะครับแชร์ออกไป แชร์ออกไปก่อนเลยครับ สวัสดีคุณอุบลนะครับคุณทองเลื่อนสวัสดีครับ ขอมาพี่น้องขอมายังไม่ได้ทำแนวทาง ชุดกลางคืนเลย ยังไม่ได้ทำแนวทางชุดกลางคืนเลยวันนี้ สามตัวพี่น้องสามตัวรัฐบาลนะครับสิบหกพฤศจิกายนสองห้าหกสี่ แม่นบอ คือสิบ่มีการเลื่อนเกิดขึ้นเนาะรัฐบาลเฮาเนาะ คือสิบ่เลื่อนเนาะ อ่าสิบหกพฤศจิกายนนะครับ ใครเข้ามาแล้วแชร์เลยจ้าแชร์ก่อนเลยนะ ไลฟ์สดปุ๊บผมลบคลิปทีมพี่น้องนะครับต่อให้จะมี ต่อให้นะครับต่อให้ทุกคนจะกดติดตามไว้นะครับ บ่สามารถเข้ามาเบิ่งย้อนหลังได้พี่น้อง นะครับไม่สามารถเข้ามาดูย้อนหลังได้นะ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับช่วยกันแชร์ออกไปแป๊บเดียว <laughs> แชร์ออกไปแป๊บเดียวพี่น้อง นะครับแชร์ออกไปแป๊บเดียวนะ อ่ะ เปิดด้วยเลขเจ็ดนะครับเปิดด้วยเลขเจ็ดครับ นะครับเปิดด้วยเลขเจ็ด เจ็ดอย่างพี่น้องมัก มักตัวใดพิมพ์ขึ้นมาครับ ชอบตัวไหนพิมพ์ขึ้นมาครับ นะเข้าใจอยู่เข้าใจอยู่เนาะ นะครับนี่ละนี่ละนี่กำลังให้พี่น้อง อ่าสำหรับใครที่ได้แนวทางไปแล้วฝากทุกคนจิ้มลิงก์ด้านล่างด้วยนะครับเนาะที่ผมบอกนะครับที่ผมบอกอยู่นี่นะครับผมบ่ได้ผมบ่ได้อยากบอกเลยบ่ได้อยากบอกหลายนะครับไม่ได้อยากพูดเยอะ นะครับแต่ผมบอกพอยังผมบอกพอ ถ่านะครับรอคนที่ยังไม่มาแต่เขาอยากได้แนวทางนะครับรอให้เขามานะครับเราก็เปิดฟังไปนะครับ ฟังไปพร้อมกันนะครับอ่ะ เจ็ด เจ็ด ห้า เจ็ดห้าห้าเจ็ดครับสามตัวรัฐบาล ย้ำว่าสามตัวรัฐบาลประจำวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองห้าหกสี่นะครับ เจ็ดห้าห้าเจ็ดอันนี้คือคู่หน้าเด้อ <laughs> บางคนเห็นคู่หน้าก็ไปแล้วเด้เนี่ย บางคนเห็นคู่เลขหน้าไปแล้วเด้อ ยังมีนะยังเหลืออีกตัวเดียวตัวสุดท้าย <laughs> คิดว่าเลขอะไรอ่ะ เป็นเลขสูงครับเป็นเลขสูง เป็นเลขสูง เลขคู่พร้อม เลขคู่ เลขคู่สูงอ่ะเป็นเลขคู่ครับ แล้วเป็นเลขสูงด้วย เลขอะไรครับ เลขคู่จ้ะเลขคู่ <laughs> เจ็ดห้าห้าเจ็ดครับตัดเล่นได้ตัดนะไอ้สามตัว รัฐบาลนะครับ สามตัวชุดนี้นะครับจะไปโผล่อีกทีในเลขซอง นะครับจะไปโผล่อีกทีในเลขซองนะ เนี่ยผมผมเฝ้าได้พี่น้องนะครับผมได้แนวทางนี้มาปุ๊บนะครับผมเอามาเลย ผมฉีกซองออกมาให้เลยนะครับผมรีบเอามาให้เลยนะ ปกติสามตัวมันจะมานู้นปุ่นอะประมาณ สามเมื่อนะครับประมาณสามวันก่อนวันเลขออก นะครับมันจะมาประมาณนั้นแต่วันนี้ผมได้มาแล้วผม ฉีกซองให้เลย นะครับอ่ะ ตัวสุดท้ายครับผมเจ็ดห้า แปดครับผมเจ็ดห้าแปดนะครับสามตัวรัฐบาลแคปไว้เลยครับ ผมมีใครแคปผมแคปเด้อบัดนี้ ไม่มีใครแคปผมแคป <laughs> โอ้ยใครแคปผมแคปเด้อบัดเนี่ย อ่ะก่อนจากการฝากทุกคนจิ้มลิงก์ด้านล่างให้ผมหน่อยนะครับ ใครจิ้มลิงก์ด้านล่างที่ผมฝากหมดไว้งวดนี้ขอให้ปัง พิมพ์ปังกันมาพี่น้องพิมพ์ปังกันมาผู้ใดจิ้มลิงก์ข้างล่างเราพิมพ์ปังกันมางวดนี้ขอให้ปังเด้อ เจ็ดห้าห้าเจ็ดนะครับ เจ็ดห้าห้าเจ็ดคู่หน้า ห้าแปดแปดห้าคู่หลังนะครับหรือจะเล่นสามตัวไปเลยเจ็ดห้าแปด เจ็ดห้าแปดห้าแปดเจ็ดอ่าเล่นได้ อยู่กลุ่มแต่อยากลุ้นนะครับครับดีมากเลยบนหรือล่าง ถามว่าบนหรือล่าง บน นะครับสามตัวเน้นบนไปเลย นะครับสามตัวเน้นบนแต่ถ้าตัดเล่น แนะนำให้เล่นล่างด้วย แต่ถ้าตัดเล่นแนะนำให้เล่นล่างด้วยนะใครที่จะตัดเล่นนะครับเล่นล่างด้วยเนาะไม่ว่าจะเจ็ดห้า เจ็ดห้าห้าเจ็ดห้าแปดแปดห้านะครับเล่นล่างด้วย นะครับ อ่าขอให้พ่อแม่พี่น้องเขาโชคดีเด้อคืนนี้หลับฝันดีนะครับคืนนี้หลับฝันดีพี่น้องนะครับอย่าลืมนะ อย่าลืม อย่ามัวแต่ตามเลขคนอื่น เมื่อใดนะเจ้าของฝันพี่น้องจดไว้ดีๆนะครับจดไว้ดีๆแล้วค่อยมาตีใส่กับเลขผมก็ได้นี่นะครับมันตรงกับเลขตัวใดจะมาตีใส่กัน นะครับอย่าลืมนะบางคนน่ะบางคนน่ะ คือ คือดวงเฮาดวงเฮามันสิ อ่าดวงเฮามีขึ้นมีลงนะครับวันไหนดวงเรามันมานะครับนะ บ่เลขฝันก็เลขอายุนะครับบ่เลขอายุก็เลขป้ายทะเบียนรถเจ้าของ ตามนะครับนะตามแล้วถ้าเป็นเลขคู่ไหนนะครับที่ผมให้ไปตรงกับเลขทุกคนอันนั้นน่ะ ต้องตามนะครับลองตามดูนะ อย่างน้อยมันก็เป็นเลขเจ้าของพี่น้องนะครับอย่างน้อยมันก็ตรงกับเลขตัวเองนะครับลองตามดูเนาะ นับหนึ่งถึงห้าปิดแนวทางแล้วนะครับนับหนึ่งถึงห้าปิดแนวทาง นับหนึ่ง นับสอง นับสามใครแคปไว้แล้วนะครับแคปแล้วพิมพ์ขอบคุณมา หรือไม่ก็พิมพ์คำว่าปังขึ้นมาก็ได้ นับสามครับ นับสี่ นับห้าตามนี้เลยนะครับตามนี้เลย ผู้ใดฝันได้เลขตัวใดพี่น้องอย่าลืมเด้อจดไว้เด้อ นะครับแต่ผมนะบ่ค่อยฝันดอก ผมไม่ค่อยฝันนะ บางคนนะฝันทุกวันก็มี